ทางสคบเองเนี่ยก็เป็นตัวแทนนะก็เรียกว่าเป็นตัวกลางนะในลักษณะที่จะประสานกันทำอย่างไรให้สมาคมขายตรงเนี่ยธุรกิจขายตรงแล้วก็ตลาดแบบตรงเนี่ย ได้ ร่วมกันพิจารณาในการที่ท่านจะ สร้างนะฮะบทบาทในภารกิจธุรกิจขายตรงของท่านอย่างไรนะในการที่เพราะว่า ในปีหน้าปี58เนี่ย ประเทศเราเองก็จะต้องเข้าสู่ AEC แล้วนะครับขอให้ท่านได้ช่วยกันนะระดมความคิดเห็นเสนอแนะ รวมทั้งเราก็รับฟังจากสื่อมวลชนด้วยนะครับการหนังสือพิมพ์ก็ดีการอะไรเนี่ยท่านมีความเห็นอะไรก็เสนอมานะเสนอมาในที่ประชุมนี้ได้ เพื่อเราจะได้ช่วยกันนะช่วยกันดูแลในเรื่องธุรกิจขายตรงนี้ให้เดินไปข้างหน้านะเพราะมูลค่าของธุรกิจนี้เนี่ยยอด ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็ขึ้นเป็นแสนล้านเลยใช่ไหมฮะเห็นว่าตลาดเรามหาศาลนะตลาดใหญ่ทีเดียวเพราะฉะนั้นมันถึงเวลาแล้วเราต้องมีมาตรฐานมีกฎหมายหลัก กฎเกณฑ์ที่เรียกว่าอะไรนะที่ให้เข้ากับสถานการณ์นะของการเจริญเติบโตของธุรกิจขายตรงและตลาดแบบตรงเราจึงได้เวลา ที่จะต้องปฏิรูปแล้วก็ปรับปรุงนะครับหรือต้องฝากให้ที่ประชุมนี้แหละช่วยกันนะครับและทางสคบเองเนี่ยผมยินดีสนับสนุน เต็มที่ในการที่ให้เราเดินไปข้างหน้าในการประชุมครั้งนี้นะครับ แล้วจะให้ทางสคบนั้นช่วยเหลือสนับสนุนท่านด้านใดนะฮะเรายินดีและก็พร้อมนะครับ
จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องนี้หลังจากที่ท่านนำพลได้เข้ามาดูแลกำกับดูแลเรื่องของสคบเรื่องนี้นะฮะท่านก็ให้ความสนใจอย่างมากนะฮะเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจขายตรงกับ การตลาดแบบตรง เหตุผลก็เพราะว่า มีความเกี่ยวข้องกับ ผู้ขายผู้ประกอบการอิสระเนี่ยเป็นแสนเลยนะฮะ ในประเทศไทยของเรา แล้วก็เป็นธุรกิจที่จริงๆมันก็มี การที่เริ่มพวกนี้เนี่ยมันมาตั้งนานแล้วเป็นร้อยปีจากทางยุโรปทางอเมริกา แล้วก็เพิ่งเคลือบคลานเข้ามาในเมืองไทยเนี่ยครั้งแรกสุดเท่าที่ผมรู้จักก็คือแอมเวย์ นะฮะที่สินค้าเริ่มเข้ามาเนี่ยแต่ที่เข้ามาเนี่ยไม่ใช่เข้ามาจากของทางอเมริกาโดยตรง เท่าที่รู้นี่ที่ผมสัมผัสได้จริงๆเนี่ยเขา เข้ามาหาผมเลยให้ผมมาเป็นสมาชิก ผ่านทางเครือข่ายของมาเลเซีย นะฮะเพราะฉะนั้นจากวันนั้นถึงวันนี้เนี่ย ธุรกิจขายตรงกับการตลาดแบบตรงของเราเนี่ยมีความเจริญเติบโตพอสมควรทีเดียวนะฮะแล้วค่อนข้างที่จะมียอดขายนะฮะก็ สูงมากนะเป็นหลักแสนล้านตามที่ท่านเลขาได้กล่าวถึง คราวนี้พอเป็นอย่างนี้ปั๊บเนี่ย จากแนวคิดนะฮะแนวปรัชญาการทำธุรกิจตรงนี้เนี่ย ถ้าไม่มีอะไรไปบิดเบือนนะฮะหรือว่าไปบิดพลิ้วมันเนี่ย จะเป็นธุรกิจที่สร้างรายได้ให้กับผู้ประกอบการอิสระได้เยอะทีเดียวนะเขาใช้เวลาว่างเป็นตัวของตัวเองเป็นเจ้าของธุรกิจของเขาเองนะเขาจะมีความภาคภูมิใจ เพียงแต่ว่าผู้ประกอบการที่เป็น รายหลักนะฮะผู้ผลิตสินค้าต่างๆเนี่ย จะมีวิธีการทำอย่างไรควบคุมอย่างไรให้เขาอยู่ในร่องในรอย
ผมเองได้มีโอกาสได้ไปรับนโยบายแล้วก็พยายามไปสารแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ประสานโดยตรงแล้วก็อาจจะประสานโดยทางอ้อมจากท่านอื่นไปบ้างแต่ก็ไม่ทราบว่าสื่อสารกันขาดขั้นตอนอย่างไรต้องขออภัยแต่ว่าในงานวันนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับก็จากนโยบายที่ว่าเนี่ยครับก็มารับนโยบายแล้วผมก็เอานโยบายเนี่ยนะครับมา ประสานต่อว่าจะทำอย่างไรนะครับว่าเรื่องของการที่จะทำให้ สิ่งที่เป็นนโยบายเนี่ยเป็นรูปธรรมมากที่สุด ก็เลยมา วิเคราะห์กันว่าทั้งหมดเนี่ยอะไรคือเหตุและเป็นผลนะครับก็อยากให้ท่านได้ทราบถึงตัวนิดหนึ่งนะครับว่าเรื่องของหลักและเหตุผลนะครับแล้วก็ผลจากการรวมตัวของอาเซียนนะครับซึ่งจะเกิดขึ้นในเร็ววันเนี่ยนะครับซึ่งท่านเลขาท่านก็บอกแล้วว่าทั้งหมดเนี่ยก็ต้องปรับตัวเหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าวันนี้เราเองในโดยชัยภูมิซึ่งอยู่ ท่ามกลางอาเซียนเป็นศูนย์กลางเนี่ยเราจะทำอย่างไรเพื่อให้เราสามารถ รองรับแล้วก็ปรับตัวให้ทันกับสถานการณ์ด้วยนะครับจะทำอย่างไรให้นโยบายสอดคล้องครับแล้วก็ส่งเสริมอุตสาหกรรมนี้นะครับก็จากการที่เริ่มต้นวันนี้ซึ่งท่านก็ได้ให้แนวความคิดมาว่าวันนี้จะทำอย่างไรให้งานนี้เกิดด้วยสามารถรับฟังความคิดเห็นแล้วก็นำไปสู่การที่นโยบายเกิดเป็นรูปธรรมในเรื่องของสภาวิชาชีพที่ได้กล่าวไปแล้วนะครับ แล้วก็ ต่อไปนะครับก็จะสามารถนะครับทำให้มีตัวเครื่องมือชี้วัดนะครับถ้ามีการรวบรวมข้อมูลแล้วเนี่ยก็จะมีการชี้วัดได้ว่าแนวโน้มเป็นอย่างไร ใครทำผิดทำถูกหรือว่าจะส่งเสริมสนับสนุนยังไงคืออย่างน้อยสุดมีข้อมูลเป็นข้อมูลพื้นฐานในการพิจารณาในการพัฒนาต่อไปแล้วก็สามารถกำหนดมาตรฐานด้วยนะครับ
วันนี้ จุดเป้าหมายเป็นการเริ่มต้นที่ดีผมเชื่อว่า เหมือนคัดกรอง คนที่จะเข้ามาต่อไปเนี่ยพอรู้ว่าเรามีระเบียบมีกฎมีกติกามีแบบแผน ก็จะไม่กล้าเข้ามาแล้วก็ไปหลอกลวงช่อฉน หรือว่าคิดในทางไม่ดี ซึ่ง ต่อไปถ้าผิดก็จับนะครับ
ผมมีข้อคิดเห็นและข้อเสนอแนะว่า ควรจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการจัดตั้ง สมาพันธ์สภาวิชาชีพขายตรง น่าจะ ตรงประเด็นมากกว่านะครับ สมาพันธ์สภาวิชาชีพขายตรง ตรงนี้เนี่ยน่าที่จะต้องมากำหนดในรายละเอียด กำหนดถึงบทบาท อำนาจและหน้าที่ของสมาพันธ์ สภาวิชาชีพขายตรง ไม่ใช่ว่าเราจะมายุบรวมสมาคมที่มีอยู่แล้ว5สมาคมให้เป็นหนึ่งเดียวไม่ใช่นะครับ เพราะว่าในเรื่องนี้ผมก็ได้ทราบในแนวทางที่ท่านเลขาธิการ ได้เลขาธิการสคบได้มีการเชิญประชุม สมาคม ทั้ง5สมาคม เมื่อวันที่6นะครับเดือนที่แล้ว ว่า ในหลายๆสมาคมก็ยังไม่เห็นด้วย ที่จะให้ยุบรวมสมาคม ทั้ง5สมาคมให้เป็นหนึ่งเดียว นะครับซึ่งผมก็ไม่เห็นด้วย แต่ว่าถ้าหากว่าจะกำหนดเป็นสมาพันธ์วิชาชีพขายตรง เป็นหนึ่งเดียวนะครับผมเห็นด้วย เพราะว่าการกำหนดสมาพันธ์สภาวิชาชีพขายตรงนั้น ผมคิดว่ามันจะมีประโยชน์ วิชาชีพขายตรง นอกจาก จะเป็นเรื่องของผู้ประกอบการคือเจ้าของธุรกิจแล้วนะครับ ตัวละครที่มีบทบาทสำคัญที่สุด ซึ่งในกฎหมายก็เขียนเอาไว้ว่าจะต้องประกอบด้วยบุคคลคนนี้ คือผู้แทนจำหน่ายอิสระ แต่ละบริษัทขายตรง จะอาศัยผู้แทนจำหน่ายอิสระซึ่งมีเป็นจำนวนมากมาย รวมแล้ว800กว่าบริษัทเนี่ยที่จดทะเบียนทำธุรกิจขายตรงเนี่ย มีหลายล้านคน นะครับ ผู้แทนจำหน่ายอิสระ ซึ่งผู้แทนจำหน่ายอิสระตรงนี้เนี่ยก็คือเขาประกอบวิชาชีพขายตรง แต่ว่าในบทบัญญัติของกฎหมาย ยังไม่ได้มีการเขียน ถึงบทบาทอำนาจและหน้าที่ของ ผู้แทนจำหน่ายอิสระเอาไว้เลยผมก็ อยากจะขอ เรียนนะครับขอเสนอแนะว่าในการแก้ไข กฎหมายพรบขายตรงและตลาดแบบตรง 2545 นั้นควรที่จะกำหนดหมวดว่าด้วยผู้แทนจำหน่ายอิสระเอาไว้นะครับกำหนดบทบาทกำหนดสิทธิหน้าที่ของผู้แทนจำหน่ายอิสระ เอาไว้ให้ชัดเจนนะครับ
เหตุผลที่ผมเสนอ พระราชบัญญัตินี้เข้าสู่สภาผู้แทนราษฎร ก็เนื่องจากขณะนั้นก็คือว่า มี ผู้ประกอบธุรกิจที่ไม่สุจริต ก็คือ การทำธุรกิจที่เรียกว่าแชร์ลูกโซ่ นะหรือพีระมิด เป็นธุรกิจที่ผิดกฎหมาย แต่ในเรื่องนี้ผมอยากเรียนให้ทุกท่านได้รับทราบและได้เข้าใจ ธุรกิจของแชร์ลูกโซ่ก็ดีพีระมิดอะไรแบบนี้ก็ดี มันเป็น กฎหมายที่ใช้คนละฉบับ อันนั้นเป็นการที่เสนอเอาเงินของคนที่มาทีหลังมาให้คนแรกแล้วก็จ่ายผลตอบแทนเกินกว่ากฎหมายกำหนดคือเกิน15%แต่มันไม่มีสินค้า เป็นการอุปโลกยกขึ้นผมอยากจะให้ งานอันเนี้ย เกิดขึ้นเร็วๆท่านเลขาบอกว่าได้ร่างกฎหมายรอไปแล้วในการปรับปรุงแก้ไขกฎหมายตรง ก็ขอให้พวกเราเนี่ย ได้ร่วมแรงร่วมใจกันที่จะทำประโยชน์ทั้งต่อบริษัทของท่านต่อสมาคมของท่าน แล้วมารวมเป็นหนึ่งเดียว แล้วก็เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติขอบคุณครับ
ครับและทั้งหมดนี้ก็คือรายการเจาะลึกขายตรงนะครับซึ่งเป็นสัปดาห์แห่งการร่วมมือนะครับระหว่าง 5 องค์กร 5 สมาคมนะครับในวงการธุรกิจขายตรงและก็การตลาดแบบตรง ซึ่งถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดี แล้วก็เป็นประวัติศาสตร์หน้าหนึ่งสำหรับความร่วมมือนะครับของภาคธุรกิจขายตรง ซึ่งอาจจะหาดูไม่ได้ง่ายนักนะครับแต่ว่าครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการจุดเริ่มต้น แล้วก็จะนำไปสู่การก้าวเดินไปสู่ ความร่วมไม้ร่วมมือร่วมกันนะครับเพื่อประโยชน์ของภาคอุตสาหกรรมขายตรงโดยรวมต่อไปนะครับเอาละครับวันนี้เวลาก็คงหมดแต่เพียงเท่านี้ผมและทีมงานต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าสวัสดีครับ